สวัสดีค่ะพ่อเคนค่ะ
เอ อพอดี
ค่ะมาตามแนวทางกับพ่อเคนค่ะในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 นี่ค่ะ
อืม
มาตามคุณพ่อนี่เกือบสู้มือค่ะท่านผู้ชม
<laughs>
แต่บ่เจอกันจักเถื่อเนาะคุณพ่อเนาะ
แม่นอยู่
ค่ะ
พ่อจักเสีย พ่อก็พ่อมื้อนี้
มือนี้ค่ะ มาสองรอบแล้วค่ะท่านผู้ชม
<laughs>
จังพ่อเนาะค่ะ คุณพ่อนี่ ไปแต่ทงไฮทงหน้าไปแต่เศร้าเนาะค่ะ
เออ
กลับมากับค่ำกับมืด
หากินหาอยากว่าซั่นแล้ว
มือนี้ ถือว่าโชคดีค่ะ
อ่า
งวดที่ผ่านมาค่ะท่านผู้ชม เลขพ่อเคนเข้าอีกแล้วเนาะค่ะ ทั้งเบิด3งวดติดเนาะคุณพ่อเนาะ
อ่า
3งวดติด ให้ท่านผู้ชมเพิ่นเบิ่งเนี่ยคุณพ่อ
อ่า
เป็นคลิปแรกเนาะค่ะ ของงวดมาหันมาตามคุณพ่อนี่สองเทื่อเนาะคุณพ่อเนาะ
เออเออ เออ
ค่ะ ตัวนี้เป็นคลิปแรกเนาะค่ะเลขคุณพ่อเขาค่ะ
เออ
คุณพ่อมือบังค่ะ มือบังค่ะ ค่ะยกขึ้นคุณพ่อค่ะ คุณพ่อนี่ฝันว่า ผีผู้เฒ่าเนาะห้องบอกเลข
เออ
ฝันเห็นงัวมันบอกที่แรก
ฝันว่ากล้วยส้นกัน
ควายส่วนกัน
เออกล้วยก็บ่มีตัวน้อยตัวใหญ่มาทอกันเที่ยงกันดับสับ
อืม ค่ะ
บาดนี้ก็เลยแนมเบิ่งโอ้กล้วยส้นกันตัวบ่าก็เลยย่างไปเบิ่ง
ค่ะ
ย่างไปเบิ่งว่า จักเจ้าของกล้วยที่ไหนเพิ่นยืนผู้เดียวเพิ่น
อืม
ยืนเบิ่ง
ค่ะ
ก็เลยว่าห้วย กล้วยเจ้าหรือกล้วยไผก็บ่ทันได้ถามเลยเพิ่นว่า มีแท้หามีแท้หาเพิ่นเว้าผู้เดียวเพิ่น
ค่ะ
ก็เลยถามหาอีหยังอ่ะ หาที่สี่ที่เพิ่นว่า
เพิ่นก็เลยว่าหาซีซีเขาจังๆเนาะคุณพ่อเนาะ
เออ เออ
ค่ะ ของงวดวันที่1พฤศจิกายน
เออ
2567 เนาะค่ะ
เออ
คลิปที่ผ่านมาเขาคลิปก่อนกับเขาคลิปก่อนน่ะกับเขาเนาะค่ะ
เออ เออ
เขาทั้งเบิด3งวดติดแล้วเนาะค่ะ
เออ
มาตามคุณพ่อถ้าเขางวดนี้เป็นงวดที่4ค่ะท่านผู้ชม คุณพ่อว่าฝันแล้วว่าสั่น
ฝันจังเว้นอีกเลย
ฝันกลางเว้นคือเก่า
เออ
อุ้ย
ฝัน
มันอีกแท้
บ่ได้ฝันเนี่ยฝันแป๊บเดียวเท่านั้นแหละฝันนั่น
ค่ะ เอาเว้าสู่ฟังในอยคุณพ่อเป็นเรื่องเล่าวเป็นแนวไหน
มาเนี่ยฝันจังซี่ กลับไปนอนอยู่เถียงคือเก่าน่ะยึดสาน่ะ
ค่ะ
ฝันว่าเพิ่นมาผู้เดียวเพิ่น มาบ้านนี้ ไปยังน้อว่าถามเพิ่นโอ้ยมานำหารถ มานำหารถนำรถเจ้าไปไสเจ้าจังได้นำหาเลยว่าโอ้ยรถเสีย เบิ่งซอยในเด้อเพิ่นว่า
ค่ะ
เที่ยเห็นผ่านมาทางนี้เจ้าพยายามเบิ่งให้แน่ว่าซั่น เบิ่งแนวไหนล่ะ โอ้ก็คอยจะบอกหมายเลขทะเบียน บอกหมายเลขทะเบียนรถเพิ่น
โอ้
หมายเลขทะเบียนข่อยนั่น350เพิ่นว่า
350
หมายเลขทะเบียนรถเพิ่น
โอ้
รถนั่นสีขาวเลยว่าซั่นเพิ่นว่า
โอ้
เพิ่นก็เว้าเท่านี้ เพิ่นก็ว่าคันซุมว่าผ่านไปผ่านมาจะพยายามเบิ่งดีๆหมายเลขทะเบียนรถข่อย คันเห็นก็เว้าให้ฟังแหน่เพิ่นว่า
ค่ะ
แล้วก็บอกว่ามันคนเอาไปแล้วก็บอกว่า รถเสีย หมายเลขทะเบียนรถนั่น350เพิ่นบอกจังซี่ เบิ่งซอยแหน่ว่าซั่น
อืม ค่ะ
นี่ล่ะ
บอกสามตัวเลย
เพิ่นก็บ่บอกว่าเป็นเด็กไร บอกว่าหมายเลขรถเพิ่น
หมายเลขโลดเพิ่น
ธรรมดารถ ทะเบียนรถนี่มันสิมี4ตัวแม่นบ่
แม่น
น่ะเพิ่นบอก3ตัวบอกหมายเลขทะเบียนนั่นมี350
ค่ะ
เท่านั้น เพิ่นก็ฟ้าวเพิ่นสินำหารถเพิ่นน่ะ
เพิ่นก็ฟ้าวมาเบิ่งคือกัน
นั่นน่ะก็บ่ได้คุยกันโดนเด้
เป็นผู้ชายบ่คุณพ่อ
ผู้ชาย
ผู้เฒ่าบ่
บ่กลางคนนี่ล่ะ
ประมาณกลางคน
ว่า50กว่าๆนี่นะ
มานำหาอยู่ไสบัดนี้ในความฝันนั่น
จากเพิ่นมาบริเวณเฮียนนี่ล่ะ
อยู่บริเวณเรือน เขาในเรือนบ่
บ่
แต่ว่าอยู่หนทางบ่
เพิ่นก็เข้ามาหาอยู่ เขามาถามหาว่า เห็นรถผ่านไปนำหมู่นี่บ่ หอยรถนี่หยังล่ะวะรถปิกอัพ สีขาว ยังมาถามแนวนี่ รถข่อยมันเสียเพิ่นว่า อันคันเจ้าเห็นเจ้า บอกแน่เด้อเพิ่นว่า
อืม
ข่อยนำหามันบ่เห็นอีเดียวนี่เพิ่นว่า
โอ้
ก็บ่ได้ว่าคนลักบ่เฮ้ยจังไดก็บ่ถาม
ค่ะ
มีแต่เราบอกว่า เบิ่งซอยแน่ หมายเลขรถทะเบียนข่อยมัน350
อืม
ระวังสิ
อันนี้มาบอกนี่มาความคุณพ่อมาฝันนี่ต่อวิกต่องวดบ่
โอ้ยก็ฝันต่องวดอันสมอเลขออกประมาณ3มื้อนี่ล่ะ
เลขออกสามมื้อ
มื้อที่4ก็มาฝันจังเว้นเลย
โอ้มื้อที่สี่ฝันกลางเว้นเลย ท่านผู้ชมน่าติดตามค่ะคุณพ่อเพราะว่าสามงวดติดแล้วเนาะคุณพ่อเนาะสามงวดติดแล้วค่ะงวดนี้ถ้าเขาเป็นงวดที่สี่ค่ะ
เพิ่นก็บ่ได้บอกว่าเลขเพิ่นก็บ่ว่า
อืม
คือหานะขั้วส้นกันก็เขาก็บ่บอกว่าเลขได้ล่ะ ว่า หามีแท้หามีแท้ บานหาหยังก็เลยสอบเพิ่น544นี่เพิ่นว่า
อืม กับ
เพิ่นก็ว่าจังซั่น
เพิ่นให้มาสามตัวก็อย่าลืมตัดเนาะคุณพ่อเนาะ
นี่ล่ะตัวนี้
สำคัญตัดเอา
เอาคักๆมันว่า สิไปจังไดมาจังไดบอกหมายเลขทะเบียน
ค่ะ
รถ
แต่ก็ตัดกับหมุนเอาเนาะอย่าใส่ทั้งสามตัวเนาะคุณพ่อเนาะอย่าใส่ทุ่มทั้งสามตัวให้ตัดกับหมุนนำค่ะ
แม่น แม่นเห็นบ่บางหันเนาะ
ค่ะบางหันนี่นักคนอาจสิใส่ทั้งสามตัวแต่ว่าบ่ตัดเนาะค่ะก็พลาดไปเนาะถ้าผู้ใดตัดก็คือเต็มๆค่ะท่านผู้ชม
แม่นอยู่แม่นอยู่
เพราะว่า เลขเบิ้ลนี่มันบ่ต้องกลับยากเนาะคุณพ่อเนาะค่ะ เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชมให้กับท่านผู้ชม เป็นคลิปแรกของงวดนี้เนาะค่ะ ต่อวีกต่องวดเลยเนาะค่ะ มาตามคุณพ่ออีกเทื่อคือโค้งสุดท้ายเนาะคุณพ่อเนาะค่ะ ให้คุณพ่อนี่ฝันให้แม่นๆคุณพ่อ
ฮะ
ฝันให้แม่นๆ
เออ ฟังไปฟังไปอีกก่อน
ให้ท่านผู้ชม ค่ะให้ท่านผู้ชมได้โชคอีกเนาะ
ว่าเพิ่นสิเปลี่ยนแปลงบ่คือบ่เปลี่ยน คันเพิ่นเปลี่ยนก็สิเว้าให้ฟังอีก
อืม ค่ะ
เออคันบ่เปลี่ยนคือตัวนี้ เออ ตัวนี้เลย
ถ้าบ่เปลี่ยนคือตัวนี้เลยแต่ก็อย่าลืมซื้อลอตเตอรี่ติดไว้ติดมือไว้แน่เนาะ
เออ นี่ละฝันเนิ่นๆจังซี่ละ ฝันเนิ่นๆยามใดก็ได้
โอ้
บัดใกล้ๆเข้าไปแล้วจืดจางไปยายอยู่เฮียนก็ยังบ่เอา
โอ้
บอกอย่าลืมเด้ออย่าลืมเด้อว่า ตัวข่อยฝัน บ้านลูกชายก็มักคือกันมักเด็ก มันก็บ่เสียมันว่าฝัน ยังสิฝันไว้แต่มันว่า
โอ
ก็บ่ฮู้ว่าฝัน
้ ค่ะแต่คุณพ่อได้อยู่แม่นบ่
ฮะ
คุณพ่อได้โชคอยู่แม่นบ่
ได้ไล่50
อืมค่ะ
<laughs> ว่าจะเอาร้อยพุ่นแหล้วร้อยคูณร้อยพุ่นแหล้ว
คุณพ่อได้ ค่ะ งวดนี้ก็ขอให้ได้อีกเนาะคุณพ่อเนาะให้ท่านผู้ชมเพิ่นได้นำเนาะให้
เออเออ เออ
FC เพิ่นได้กับคุณพ่อ
ให้โชคให้โชคนำกันโชคมานำกัน
ค่ะคุณพ่อเพิ่นมาแบ่งปันค่ะท่านผู้ชมบ่แพงแนวทางเนาะค่ะเพิ่นฝันยามใดเพิ่นก็เว้าสู่ฟังก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะ
เออเออ เออ เออ เออ
มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับ คุณพ่อสุขูสุคนเนาะ
เออ แล้วไปบาบนเพิ่นงวดนี้บ่ทันให้กินให้อยากได้ว่าบอกเพิ่น
ค่ะ
พวกไล่ก็บ่ทันให้ ขอให้เข้าสามตรงตรงก่อนสิเอาหาให้ว่า
อื
อยู่คนไหนอยู่ศาลไหน
มอุ้ยขนหัวลูก ค่ะ อยู่หมองคุณพ่อนอน
เออ มันเป็นจังซี่ตัวนี่ ประมาณยาวขานี่ ยาว อูด สีสิวสีแดง ลงกกขึ้นปลายกกขึ้นวันเลย
โอ้อุ้ยขนหัวลูกค่ะท่านผู้ชม
ลงหันเลย เออลงหันเลยละ
เพราะว่าหน้าของคุณพ่อนี่
ผู้จะนึงบ่กล้านอนหรอกอยู่หัน
แห้งเนาะเจ้าที่แห้ง
อาจารย์เติบอยู่
ค่ะ
เอ้ยอาลาดอาลาดอาลาดมาเขาก็เห็นปีนี้ปีกายก็บ่เห็น
อืม ค่ะ
เออ เขาก็เห็นปีนี้
เป็นแสงขึ้นบ่คุณพ่อ
มาอีกแล้วเพิ่นมาอีกแล้ว
เป็นแสงขึ้นแม่นบ่
เป็นแสงสีสิวสีแดงแบบแสง แบบหุ่งลงจีน้ำนะ
โอ้เป็นกลมๆหรือเป็นยาวๆ
ยาวยาวอาลาด หัวบางใหญ่โปลูกบก บูดบูดบูดมาทางพุ่นอ่ะ มาแล้วนั้นมัน เกี่ยวลงหางลงโตปลายก็ขนวนใหญ่อ่ะ
โอ
อยู่สานั่น
้ ค่ะ
บูดลงเลยนะ
อืมเห็นแต่คุณพ่อผู้เดียวบ่เพราะว่าคุณพ่อนอนหน้าผู้เดียว
เห็นผู้เดียว เออก็มาบอกให้ยายเฮียนฟังโอ้เพิ่นมาอีกแล้ว
อืม
เพิ่นมาอีกแล้วแบบเก่าเลยว่ะ
อืม
ลงปลายก็ขนวนเลยว่ะ
ตั้งแต่เพิ่นมาให้โชคนี่
นี่นะเริ่มเข้ามาเลย
คุณพ่อถูกเลขแล้วจักเทื่อ
สองล่ะ
สองเลยแม่นบ่
เออ
งวดสิมานี่อย่าพลาดค่ะท่านผู้ชม
เออ เออ
ต้องมีเทื่อที่สามแท้
เออ
ค่ะเพราะว่ากำลังถูกสองแต่ว่าให้โชคสามเทื่อแล้ว
มาขอเพิ่นสามตัวตรงๆแล้วจังสิมา เลี้ยงมาเกียว่ะ
ค่ะ
มันไหลบ่หลายไหลน้อยว่ะ
ค่ะ
เออ
ค่ะ งวดนี้ก็ขอให้มาตรงๆเนาะคุณพ่อเนาะ
เออ
3 ตัวตรงๆให้ FC เพิ่นได้เฮนำเนาะค่ะ
เออเออ
ค่ะ เป็นแนวทางของคุณพ่อในงวดนี้ค่ะ
เออ
ให้พ่อเคนเพิ่นไปพักผ่อนเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะรบกวนเพิ่นโดนเติบแล้วเนาะค่ะ
เออ เออ
ขอบคุณพ่อเคนได้หลายค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่ะคุณพ่อค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อเคนค่ะ
อ้าวอ้าว อ้าว
ในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 นี่ค่ะพ่อเคนนี่ฝันสั้นๆฝันบ่ยาว หลังจากเลขออกผ่านมา3มื้อเพิ่นว่ามื้อที่4ก็มาฝันเพิ่นว่าฝันเห็นผู้ชายนี่มาผู้หนึ่งเพิ่นว่าวัยกลางคนนี่ละเพิ่นว่ามานำหารถเป็นรถกระบะสีขาวเพิ่นว่าค่ะ มาถามพ่อเคนว่าเห็นรถข่อยบ่ว่าซั่นพ่อเคนว่าบ่เห็นว่าซั่น แล้วผู้ชายผู้นั้นก็สั่งพ่อเคนไว้เนาะค่ะ ฝากบอกพ่อเคนไว้ว่า ถ้าเห็นรถข่อยเป็นรถกระบะคันสีขาวว่าซั่นป้ายทะเบียน 350ว่าซั่นให้บอกในเด้อว่าซั่นข่อยมานำหารถข่อยว่าซั่น มาบอกพ่อเคนแนวนี้เนาะค่ะ ว่ามานำหารถป้ายทะเบียน350ว่าซั่น มาบอกเลขเลยค่ะท่านผู้ชม บอกเลข3โตเลยพ่อเคนว่า มาแบบงวดก่อนนี่เลยว่าซั่น พ่อเคนฝันสั้นๆฝันซ้ำนี่ว่าซั่นพ่อเคนก็เลยให้ตัวเลขมาเนาะค่ะ350เป็นเลขผีบอกเพิ่นว่าเพราะว่าผู้ชายผู้นั้นนี่บ่รู้จักเลยจักเป็นไผเพิ่นว่าค่ะหูแต่ว่า เป็นผู้ชายเพิ่นว่าในความเป็นจริงแล้วคิดว่าเป็นผีเพิ่นว่าค่ะ พ่อเคนเพิ่นให้มา350เลข3โตวตัดเนาะค่ะ30 35 50แต่ก็อย่าลืมกลับนำเด้อค่ะกันไว้ค่ะ เป็นแนวทางของพ่อเคนในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 นี่ค่ะ อย่าลืมว่า 3 กับ 8 เป็นตัวเดียวกันเนาะค่ะเลขผีบอก อาจจะเป็น 850 ก็ได้บ่แน่ค่ะท่านผู้ชม เพราะว่า 3 กับ 8 เป็นตัวเดียวกันอย่าลืมเนาะค่ะ ค่ะ ถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ